เอาเบิ่งครับบัดมาอีกแล้วบัดนี้กล้วยใหญ่ มีแต่เขี้ยใหญ่ นี่กล้วยไทยกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่กล้วยแอปเปิลกล้วยฝรั่ง คือกันแม่นบ้านเฮาเขาเอิ้นกล้วยไอ้ กล้วยหอม แต่นี่เป็นกล้วยหอมฝรั่ง เขี้ยใหญ่ ตัดได้สี่ห้าเขี้ยกล้วยไทย สี่สองเขี้ยเขี้ยบักไงนี่สองเขี้ยเนี่ยประมาณ200เผา อันนี้ก็ บ่ถึง300เพราะสามเขี้ยเนี่ยประมาณ180เผา ทั้งหมดนี่ก็ รวมแล้วก็400เผา บ่ถึง500เผาดอก ยี่นี่ก็ประมาณ400เผา เนี่ยไปขาย ก็ได้เงินไม่500-600พอละ สองสามเขี้ย500-600เหรียญหมด จะขาย สี่หน่วย สี่หน่วย3 ดอล ขายสี่หน่วย3 ดอลเท่านั้น ก็ขายเป็นหวีกับหวีเลย12 ดอล13 ดอลขายแพงในยังไงกล้วยแหวงขายของแพงกล้วยงามครับ กล้วยแหวงกล้วยงาม Thai farm ของ Thai farm ชุมอื่นบ่มีกล้วยงามสิแม่นงามก็บ่กล้าขายแพงนะเขาย่านขายบ่ออกแต่พอไอ้แหวงขายแพงอย่างเดียวฝรั่งมักของแพงตัว ขายถือเขาบ่เอา เขาว่าของขี้ไล่ของมันมีคุณภาพจากของมีคุณภาพราคาแพงราคาดีสวยงาม ขายได้ราคาดีเพราะว่าเฮาเฮ็ดมันดีก่อนที่ก็ใบบัวไปยังตัดมาแล้วต้องทิ่มใส่น้ำล้างให้เกินสะอาดสะอ้าน มันจะสุกงามเหลืองเฮ้ยฝรั่งเห็นก็บ่ว่าแต่ฝรั่งแล้วคนไทยไปกระดังเห็นก็มันก็งามดีเป็นตาน่ากินครับก็เลยขายได้ราคาดี เนี่ยทั้งหมดนี่ครับ ขายแต่ละเสาแต่ละเสาแต่ละมือนี่หมดตลอดครับมือละ500เผาครับ500เผานี่ขาย สี่หน่วยสี่หน่วยนี่สี่หน่วยนี่เผาหนึ่ง3 บาทแล้วปัน พูดแล้วสี่หน่วยเนี่ยกินแล้วก็เป็นแค่เผาละ3 บาทแล้วก็ตัดเป็นแบงขายโบมสุกแล้วขายดีครับ ฝรั่งมักของแพง ของแพงแล้วก็ราคาดีของดีมีคุณภาพ บ่คือของถือ ของถือคุณภาพบ่ดี คือว่าละของดีบ่หอนดีของดีบ่หอนขี้ไล่ราคาต้อง แพงในจักหน่อยของขี้ไล่มันก็ต้องราคาถือของดีราคาแพงครับเอาจำนี้ละพบกันไหมครับคลิปหน้า